คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากถามครับ
จากกล้า มีอะไรอยากเล่าให้ครูฟังหรือเปล่า
วันนี้ผมเห็นน้องฟ้าใสคุยกับน้องเมฆตอนที่เขาล้มแล้วโกรธมากเลยครับ แต่ฟ้าใสก็ไม่โกรธกลับเลย แถมยังพูดดีๆกับน้องเมฆด้วย ผมยังแปลกใจเลยครับ
ครูเองก็เห็นเหตุการณ์นั้นเหมือนกัน ฟ้าใสเป็นเด็กที่มีจิตใจเมตตาและสงบมากนะจ๊ะ เธอรู้จักควบคุมอารมณ์ และมองเห็นความรู้สึกของคนอื่น ด้วยใจที่อ่อนโยนด้วย
แต่ถ้าเป็นผม ผมคงเผลอโกรธกลับไปแล้วแน่ ๆ เลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะกล้า การที่เรารู้ตัวว่าหลุดอารมณ์บ้าง ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้แล้วนะ ในชาดกเรื่องหนึ่งที่ครูเคยเล่า คือเรื่องของพระนารทะ ท่านเป็นพรหมผู้มีใจเป็นกลาง ไม่โกรธ แม้จะถูกทำไม่ดี ท่านใช้ปัญญาและความสงบ เข้าใจผู้อื่นอยู่เสมอ เหมือนที่ฟ้าใสทำวันนี้เลยจ้ะ
อ๋อ ผมจำได้แล้วครับครู ตอนที่ท่านพระนารทะไม่ยินดียินร้าย ไม่ว่าคนจะชมจะด่าก็ไม่หวั่นไหว เหมือนท่านใจนิ่งมากๆเลยครับ
ใช่เลยจ้ะ นั่นคืออุเบกขา คือความวางใจเป็นกลาง และฟ้าใสก็ได้แสดงให้เห็นว่า เด็กๆอย่างพวกเราก็ฝึกได้เหมือนกัน เริ่มจากการรู้ทันอารมณ์ตัวเอง หายใจลึกๆก่อนพูด หรือก่อนทำอะไรตอนที่รู้สึกโกรธ
งั้นผมจะลองฝึกดูบ้างครับ คุณครู เวลาโดนเพื่อนแกล้งจะได้ไม่โกรธง่าย
ดีมากจ้ะกล้า ครูภูมิใจที่กล้าอยากฝึกตน การฝึกแบบนี้จะทำให้เรามีเพื่อนรักมากขึ้น อยู่ร่วมกับใครก็สบายใจ
ๆ ขอบคุณนะครับคุณครู คราวหน้าถ้าผมใจร้อน ผมจะนึกถึงน้องฟ้าใสกับพระนารทะเลยครับ
ดีจ้ะ ใจที่สงบเป็นของขวัญที่เรามอบให้ตนเองและผู้อื่นนะ